มะนาวแพง ผมก็เพิ่งรู้นะไม่ได้ไปซื้อมะนาวมาปรุงอาหารเองเนี่ยน้องไบรท์
ยังไม่ทันจะหน้าแล้งเลยปกติเนี่ยจะแพงมากๆเดือนเมษาแต่นี่กุมภาแพงแล้วนะคะนักข่าวช่อง3ไปสำรวจแถวๆนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมมะนาวแพงขึ้นแตะลูกละ8 บาทแล้วบางแผงเนี่ยไม่มีมะนาวสดวางขายด้วยซ้ำนะคะแผงที่มีขายก็มีไม่มากถ้าเป็นเบอร์1เบอร์2เนี่ยประมาณ5 บาทถึง8 บาทเดือนที่แล้วเนี่ยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณลูกละ4.50 บาทอยู่เลยค่ะ
ขณะที่แม่ค้าบอกมะนาวมันปรับขึ้นราคามาตั้งแต่วาเลนไทน์โดยประมาณนะคือกลางเดือนกุมภา
เร็วกว่าทุกปีเพราะว่าเหมือนกับเราเข้าสู่ฤดูร้อนเร็วอะค่ะปกติแม่ค้าบอกถ้าจะเห็นแพงเนี่ยมันจะประมาณเดือนเมษาแต่ปีนี้กุมภาก็แพงแล้ว
ท่านผู้ชม เราเจอ8 บาทมติชนก็ไปสำรวจที่จรัญสนิทวงศ์
ค่ะ
ลูกละ9 บาท
โอ้
แล้วก็ถึง10 บาทนี่ก็มี
ค่ะ
<laughs> มะนาวลูกละ10 บาทผมตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นนะ จริงหรือเปล่าเนี่ย มะนาวลูกละ10 บาทเหรอ อาจจะต้องอดเปรี้ยวไหมหรือยังไง เมื่อวาน กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นักข่าวเขาใช้ก็วิ่งตีนพลิกแก้ปมมะนาวแพง
ค่ะ
ก็ใช้วิธีไปขอซื้อราคาส่งเอารถโมบายกระทรวงพาณิชย์มาวิ่งขายลูกละ3 บาททั่วกรุงเทพมหานคร กลัวคนกรุงเทพว่ามะนาวแพงท่านผู้ชมไหม อธิบดีกรมการค้าภายในวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมบอกนะฮะ
รับมือกับราคามะนาวที่แนวโน้มสูงขึ้นค่ะด้วยการที่คือไปรับซื้อมะนาวจากผู้ผลิตนะคะตอนนี้มะนาวเบอร์1เบอร์2ในกรุงเทพเนี่ยอธิบดีกรมการค้าภายในท่านก็ยอมรับว่าราคามันเพิ่มเฉลี่ยเป็นลูกละ5 บาทถึง7 บาทเดือนที่แล้วเนี่ยยังอยู่ที่ประมาณ3.90 บาทถึง4.50 บาทอยู่เลยก็เลยประสานกับสมาคมตลาดกลางค้าส่งสินค้าเกษตรไทยเอามะนาวมาขายผ่านรถโมบายของกระทรวงพาณิชย์จะขายเฉลี่ยลูกละ3 บาทค่ะไม่บวกกำไรเพิ่มพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับรับซื้อมาราคาเท่าไหร่ก็ขายออกไปราคานั้น
แล้ว
รถโมบายจะวิ่งไปขายสถานที่ชุมชน100 จุดทั่วกรุงเทพเริ่มตั้งแต่วันนี้ 23 กุมภาพันธ์
แต่นั่นก็เฉพาะกทมใช่ไหม
ใช่ค่ะกทมปริมณฑล ค่ะ
จะเฉลี่ยลูกละ3 บาทนะ
ค่ะ
รถโมบายพาณิชย์ของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
นี่ มะนาวแพงท่านผู้ชม ผมนี่ก็พลาดพลั้งจริงๆปกติจะต้องรายงานก่อนแม่เผลอไม่ได้จริงๆ
ค่ะ
ก็คิดว่าจะเมษาใช่ไหม
ใช่
กุมภานี่แพงซะแล้ว